สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคลียร์จะยำไข่ต้มค่ะ ก็มีไข่ต้ม น้ำยำก็มีมะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาค่ะ มะนาวด้วย พูดไปยังไม่รู้ลืม <laughs> แล้วก็จะใส่แตงกวา มะเขือเทศ หอมใหญ่ค่ะ แค่นี้แหละ ใบผักมันไม่มี ผักขึ้นช่ายหรือว่าผักชีฝรั่งก็ไม่มีก็ไม่ใส่ ยำกันเลย ไข่ก็ต้ม ต้มแล้วไปน็อกน้ำเย็นแล้วก็ปอก สวยงามเลยค่ะ ยำทั้งลูกนี่แหละ ถ้าผ่าซีกแล้วมันเละ ไข่แดงมันเละ ตั้งกระมังเลย หอมใหญ่ มะเขือเทศ แตงกวาใส่ไป ไข่ 3 4 1 2 3 4 5 5หน่วยพอ เพราะว่าเคียไม่ผ่าซีกเพราะผ่าซีกแล้วมันเละ ไข่แดงมันแตก ตามด้วยน้ำยำ ต่อจากนั้นก็คน คน คนให้เข้ากัน นี่ ยำเป็นลูกก็สวยดีนะ น่ากินด้วย น้ำยำก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เพราะว่าเคียวไม่กินเค็ม นี่ค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยง่ายๆเลย เนี่ย ถ้ายำเป็นลูกอย่างเงี้ยมันจะไม่เละ เสร็จแล้วค่ะ ยำไข่ต้ม หรือยำไข่ไดโนเสาร์ นี่ทั้งลูกเลย ฉ่ำๆน่ากินมาก